เป็นสปริงเกอร์ไปได้ยี่สิบเมตรยี่สิบเมตร
อืม อืม
อันนี้สี่สิบหกตัวอีหกสิบสี่ตัว
ตัวเท่าไหร่
ตัวหนึ่ง อ่า
จานให้ผมใช้อย่างนี้เหรอ
เนี่ย
หรือว่าจะเป็น
อันนี้ใช้หกหุน หกหุนเกลียวใน
อันนี้ที่เตรียมสำหรับติดปาล์มใหญ่
ใช่ใช่สำหรับทำสปริงเกอร์ตัวนี้จะไปยันกับต้นปาล์ม
สำหรับปาล์มใหญ่ ค่ะ
ถ้าพื้นราบทำได้
นี่พื้นราบไปของผมได้
เข้าทางนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่เขานี่ออก
อันนี้คือเครื่อง
อันนี้คือเครื่องย่อยปาล์มใส่ไปทางนี้แล้วก็จะออกทางนี้
เครื่องย่อย
อ๋อ
เลยรถมาหน่อยนึง
เครื่องย่อยปาล์มใบ
ใบปาล์มที่เราตัดแล้วนะ
ตัดแล้วเอามาย่อยตัวนี้
สามารถจะ ย่อยปาล์มได้โคนหนาประมาณสองนิ้วครึ่ง
อืม
ใส่เข้าไปได้เลย
สองนิ้วครึ่งใช่ป่ะมันมีตัวใหญ่กว่านี้ใช่ป่ะ
ใหญ่ใหญ่กว่านี้มี นี่ออกมาทางนี้เป็นผงออกมาเลย
เป็นปุ๋ยได้เลย
อ่า
อืม สุดยอด
เครื่องนี้เป็นเครื่อง Honda เก้าแรงซึ่งซึ่งเครื่องกำลังสูงถ้าเครื่องไม่สูงนี่เวลาไปเจอหนักแข็งๆเนี่ยมันจะไม่ไหว
อ๋อต้องกำลังต้องถึง
ถ้ากำลังเครื่องต้องถึง